วันนี้ก็พามาอัปเดตงานกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ คอนโด Noble Around นะครับ สามสิบสาม นะครับ นี่นี่พามาดูห้องนะ นี่เป็นห้องแบบ สามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ เป็นหนึ่งห้องนอนนะ แต่ว่าเพดานเนี่ย สูงถึง สามจุดสี่ เมตรนะ ด้านบนก็สามารถแขวน chandelier เก๋ๆได้เลยนะ ห้องก็เป็น one bed สามสิบสี่ ตารางเมตรเนี่ยเป็นกั้นครึ่งนะ ก็เป็น layout ที่ดีนะ กั้นครึ่งคือ โซน living dining เนี่ยอยู่โซนหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำห้องนอนอยู่อีกโซนหนึ่ง นะครับ พาเดินมาดูด้านหน้าห้องนะ ก็จะได้ตู้ รองเท้านะ บานใหญ่เลยนะครับ ตู้รองเท้าบานใหญ่เลย นะโต๊ะทานข้าวนะฮะได้สี่ที่นั่งนะ อันนี้ได้สี่ที่นั่งนะครับ แล้วก็ใช้หินอ่อนนะ Black Forest นะครับ ส่วนในตู้รองเท้านะ ในตู้รองเท้าเนี่ยก็ มีแบ่งสัดส่วนนะ เป็นโซนเก็บพวกเก็บพวกเครื่องดูดฝุ่นนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เก็บรองเท้านะ แล้วก็ตู้ก็เป็นกระจกเงานะ พอมันเป็นกระจกเงาเนี่ย มันก็ช่วย หนึ่งคือช่วยสะท้อนแสงนะ สะท้อนแสงด้านนอกเข้ามา สองก็คือก่อนออกจากบ้านเราก็ส่องตัวเรานิดหนึ่ง นะครับ Noble Round นะครับ ได้ครัวตัว I นะ ครัวก็ถือว่ายาวนะ ไม่ เป็นครัวที่ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เล็กนะ เป็นครัวที่ยาวแล้วก็ทำครัวก็จริงจังได้ระดับหนึ่งนะครับ ในโซน living นะ ตอนนี้ยังไม่มีโซฟานะฮะ แต่ว่า living ก็เป็นเพดานสูงนะ ห้องมา สามจุดสี่ปุ๊บ เออ มันสูงแบบสูงปี๊ดเลย แต่ feeling ก็ดีมากเลยนะ เป็นห้องที่ หนึ่งห้องนอนเล็กแต่เข้ามาแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็ก นะครับ ส่วนด้านหลังทีวีนะ ผนังทีวีก็ติดเป็นกระจกเงาทอง ก็ยิ่งทำให้ห้องมันดูมีมิติขึ้นไปอีก นะครับ ฝั่งนี้เราก็เป็นตู้โชว์นะ ตู้โชว์ก็มีไฟซ่อนในหลืบนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาดูไปเป็นโซนๆ แอร์ได้เป็นแอร์ฝังฝ้านะครับที่นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องนอนนะฮะ ตรงนี้ เป็นโค้งนะ ก็ทำ ตู้ให้มันรับโค้งเลยนะ ในส่วนของห้องนอนนะฮะ ก็ basic ครับ ก็คือ เตียงนะ เตียงนี่ก็คือดีไซน์ให้มันวางเตียงหกฟุตได้นะครับ ก็มีเล่นไฟด้านหลังนะ แล้วก็เตียงเนี่ยก็ใช้แบบเป็น เป็นไม้ซี่ๆนะ ทำให้มันดูมี มี texture ดีนะครับ ระยะรอบเตียงก็ยังถือว่าโอเคนะเนี่ยถือว่าโอเคเห็นไหม นะเดินได้สบายนะฮะหัวเตียงก็ใช้หินอ่อนด้วยนะ นะครับ แล้วก็มองจากเตียงไปก็ เข้าไปในห้องน้ำนะ เหมือนเดิมห้องนี้ก็ สามจุดสี่ เมตรนะฮะก็เพดานสูงปี๊ดเลย นะเวลามาดูแล้วก็รู้สึกโปร่งนะเป็นห้องนอนที่รู้สึกโปร่งน่าอยู่ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือกระจกมันก็โปร่งขึ้นไปสุดด้วย นะครับกระจกก็สูง สามจุดหก เมตรนะครับมันบวก หรือม่านอีกนิดหนึ่ง นะแล้วพอมีไฟซ่อนข้างหลังนี่ก็จะดูสวยนะ ส่วนในห้องน้ำตอนนี้ยังเก็บของอยู่นะห้องน้ำก็โล่งนะห้องน้ำก็แบบได้ซิงค์ค่อนข้างยาวแต่เสียคือซิงค์มันไม่ทำฟังก์ชันอะไรให้เลยนะน่าเสียดายเหมือนกัน นะซิงค์ยาวเฟื้อยแต่ไม่ได้เก็บของอะไรได้มากมายวางได้อย่างเดียว นะมี ชักโครกนะฮะมีอาบน้ำด้านในนะก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ได้ ผมว่าเต็มประสิทธิภาพดีนะผมก็รู้สึกว่าเออมัน มันได้ครบดีแล้วยิ่งพอเพดานมันสูงเนี่ย มันก็ได้ฟังก์ชันนะอ๋อลืมบอกอ่ะตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้านี่โครงการทำมาให้นะแต่เขาทำมาให้แบบ standard สองจุดเจ็ด เมตร นะครับผมก็มาทำกระจกด้านบนก็คือเปิดมาก็จะเป็นตู้ด้านในอีก นะก็เก็บของได้เพิ่มอีกนะก็พยายามทำฟังก์ชันเพิ่มแหละ นะมันจะได้ คนอยู่ก็จะได้ครบดิ นะโอเคก็พามาดูห้องนะผมก็ เดี๋ยวถ้าโซฟามาลงมันก็จะดู ครบสมบูรณ์ขึ้นนะฮะ โอเคครับวันนี้พาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพากลับมาดูอีกทีหนึ่งตอนสำเร็จ ขอบคุณครับ